สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนครับ มื้อนี้ครับ อาการหลังจากหายป่วยจากโควิด กินหยังก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยครับ ก็เลยสิลองซื้อซอยจุมากินเบิ่ง เป็นโควิด 19 พอเป็นเซา กินอิหยังก็บ่แซ่บ จักสิกินอิหยังดีพี่น้องเอ้ย มาเลยครับ อันนี้บ่มีแนวแกล้ม บ่มีกับอิหยังเลย ผักเผือกบ่มีให้ บ่คือบ้านเฮาครับ นี่ล่ะอยู่เมืองกรุง ซื้อบ้านเช่าเขาซื้อ ลำบากลำเบิน เนี่ยบ่ค่อยสดปานใด บ่คือซื้อเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็แซ่บๆ บ่คักปานใดวะ ขมแฮง เบิ่งดูแจ่วแดงจึ่งขึ่ง เผ็ดแฮง มันเผ็ดนะขม สุดยอด โอ้ เนี่ยคือเป็นตาย่านนี่นะ โอ้ หลังจากบ่ได้กินหยังแนวแซ่บๆ มาหลายมื้อครับผมพี่น้อง จัดเลยบัดนี้ พอจะเซา พอจะเซาป่วย คิดอยากให้ ครับผม 50 บาท เนี่ย ซอยจุชุดละ 50 บาท เผ็ด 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 แต่หวาน หวาน หวานเนาะ หวานอีหลี ผิดแต่แจ่ว ผิดแต่แจ่วบ่ได้ดังใจปานใดวะ แจ่วบ่คักปานใด เผ็ดแฮง คือเป็นเพราะว่าหัวก็เซาจากโควิดก็บ่จัก เฮ็ดให้ลิ้นบาง กินอิหยังก็เผ็ด กินอิหยังก็บ่แซ่บ ตอนบางๆ ตอนงามครับ ทั้งขมทั้งเผ็ด แซ่บ แซ่บตับ แซ่บตับ สุดยอดเลย เนี่ยทางกรุงเทพฯ ทางกันสมุทรสาคร บ่คือเนี่ยทางอีสานเฮาดอกพี่น้อง บ่คือเนี่ยทางบ้านเฮา แซ่บกว่า ซื่นหมูกรอบ 50 บาท ได้บ่หลายปานใดหรอก ไปละ พอกิน พอกินอยู่ แต่บ่พอซื้อ ได้เหล้าขาวจักโบกคือจวดล่ะ เกลี้ยงตับแล้วครับ 50 บาท ตับนี่ล่ะ กินได้ผู้เดียว 50 บาท ของซื้อของขายของก็แพง น้ำมันก็แพง นู่น โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ